สวัสดีครับอีสานพัฒนาชาแนลนะครับ มาดูทรงผม ที่ตัดแล้วนะครับ เป็นรองทรงสูง ก็ของวัยรุ่น เด็กๆนะครับ รองทรงสูงนะครับ ที่ ตัดออกมาแล้วก็เนียนสวย ดูจากทรงผมนะครับ อันนี้ก็
เซ็ตทรงให้กันยัง
เนียนสวย เป็นรองทรงที่แฟชั่นกำลัง ฮิตอยู่นะครับ ตอนนี้ ตัดแล้วเท่ตัดแล้วหล่อนะครับ นายแบบของเราได้มาจากไปบุกเอาที่บ้านนะฮะ ต้องไปบุกเอานะคนนี้ไม่บุกไม่ได้
จะพูดเอาก็ที่นอนเลยดีกว่า
ว่าไงนะเมื่อกี้
<laughs> ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะฮะ ตัดซอย สไลด์ ยกขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ยกขึ้นมา แล้วก็ ตัดสไลด์ลงมา ข้างหน้าจะได้แบบนี้ สวยๆ สไลด์ เป็น แฟชั่นหน่อย แล้วก็ข้างบนนี้แล้วก็ ซอยให้มันเป็น รูป คล้ายๆจะเป็นรูปตัว V ขึ้นข้างบนนะฮะ ขึ้นมา
โอ้มีคนไปกิน
คล้ายๆตัว V ขึ้นข้างบน
กับอากีก็ไม่ก๋วยจั๊บขาย
แล้วก็ข้างหลังก็ซอยให้มันเป็นตัว
ก็ไปกินอยู่อากีก็คือมีเป็นก๋วยจั๊บ
V ซอยออกมาจับออกมาอย่างนี้นะฮะ
อร่อยได้แม่มอากีน่ะ
ทั้งสองข้างครับจับออกมา
แม่อร่อยกว่าร้านก๋วยเตี๋ยว
จับดึงออกมาอย่างนี้เฉียงเฉียงอย่างนี้50 องศานะครับ
เป็นเส้นเล็กแม่แม่ม
อันนี้ก็50องศาขึ้นไป แล้วมันจะได้เป็นคล้ายๆตัว V แล้วก็มาลบเหลี่ยม
ขายตลอด เช้า
พอใช้เป็นตัว
ถึงไหนพูดถึงกี่โมง
V ปุ๊บข้างบนแหลมๆขึ้นมาปุ๊บแหลมๆขึ้นมา แล้วก็มาซอยลบเหลี่ยมตรงนี้นิดหน่อย พอ ตัดเสร็จสับตรงจอนอะไรเนียนหมด เนียนแล้วนะฮะเราก็ เช็คทรงว่า ดูดีไหมตรงไหนดูดีไหม
ได้
ถ้าหากว่าดูดีแล้วเราก็มาดู ว่า ทรง ของเราที่ตัดออกมานี่หล่อไหม ดูดีไหมงามไหม เงยหน้าหน่อยครับ ก็ โอเคนะครับ
ลูกค้าเชียวแต่
ว่าคิดว่ามันกินข้าวกินน้ำแน่เนาะ
ทรงนี้รองทรงสูงนะครับ
แม่
แต่ว่าข้างบนนี้ ตัดเป็นตัว V หน่อยนะครับรองทรงสูงธรรมดานะครับ แต่ว่าเราเพิ่มตรงที่เป็นตัว V แล้วก็ข้างหน้าตัดซอยสไลด์ลงมานะฮะ โดยการจับยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ตัด แล้วก็มันปล่อยออกมาจะสไลด์ พอตัดอีกนิดนึงมันก็จะสไลด์มันออกมาอย่างนี้สวยเลย ใส่เยลเซตทรงมันก็สวย ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับวิดีโอนี้ รองทรงสูงครับแต่ว่า เพิ่มเติมก็ตรงที่ข้างบน ทำเป็นตัว V แค่นั้นเองมันก็เป็นแฟชั่นนะครับ
บางที
แบบสบายๆนะครับ
หมู่บ้านนี่ ลูกค้าประจำแล้ววะ
อย่างนี้ ก็
7:30โทรมาปลุกแล้วเปิดร้านให้หน่อยจะไปเที่ยววะ
ติดตามต่อไปนะครับ คลิปวิดีโอต่อไป
ก็เลยบอกโอ้พี่ท่านได้ล้างจานท่านได้อาบน้ำอยู่เลยว่า
คลิปวิดีโอนี้ก็ ช่างแป๊กอีสานพัฒนาชาแนล
ทำว่ายังไงร้านสกอน
ก็ สวัสดีก่อนนะครับ
เฮ็ดให้ร้านสกอนโลด
สวัสดีครับ